สวัสดีตอนเช้าค่ะ เช้านี้ท้องฟ้าไม่แจ่มใสเลย เพราะว่าฝนตกค่ะ เรากำลัง อ่า จะต้องจอดแล้วค่ะ เห็นข้างหน้าไหมคะ อันนี้ก็คือรถรับส่งนักเรียนนะคะ ที่อเมริกาถ้ารถโรงเรียนนะคะ จอดแบบนี้ ไม่ว่าเลนทางฝั่งเราหรือฝั่งตรงข้ามก็ต้องจอดรถเหมือนกันค่ะ เห็นป้ายข้างรถไหมคะ ที่เขียนคำว่า stop อะค่ะ เวลาที่เขาจอดรับนักเรียนนะคะ เขาจะโชว์ป้ายด้านข้างรถออกมาค่ะ เพื่อแสดงสัญลักษณ์ว่ารถจะต้องจอดนะคะ ถ้าเกิดมีรถคันไหนขับในระหว่างที่รถนักเรียนกำลังจอดรับนักเรียนอยู่ ตำรวจเห็นหรือไม่ต้องเห็นก็ได้ค่ะ ถูกปรับแน่นอนค่ะ ที่อเมริกากฎระเบียบค่อนข้างเคร่งครัด แล้วเรื่องสำหรับเด็กเล็ก เขาจะดูแลใส่ใจมากเลยค่ะ ให้ความปลอดภัยสำคัญที่สุด นี่ค่ะ เราก็จะขับตามดูไปเรื่อยๆที่อเมริกานะคะ โรงเรียนจะมีสองแบบค่ะ คือโรงเรียนรัฐบาล แล้วก็โรงเรียนเอกชนค่ะ โดยปกตินะคะ โรงเรียนรัฐบาล นักเรียนไม่ต้องใส่เครื่องแบบค่ะ ใส่ชุดอยู่บ้านไปเรียนได้ค่ะ ส่วนโรงเรียนเอกชนนะคะ ก็จะมีเครื่องแบบเป็นของตัวเอง การเรียนการสอนก็จะค่อนข้างแตกต่างกันเหมือนกันค่ะ เพราะโรงเรียนเอกชนในคลาสในคลาสรูมนะคะ หรือในแต่ละชั้นห้องเรียนนั้น จะมีนักเรียนแค่ประมาณ สิบถึงยี่สิบห้า คนค่ะ ส่วนโรงเรียนรัฐบาลจะมีจำนวนมากกว่า เด็กที่เรียนโรงเรียนรัฐบาลนะคะ ไม่ต้องจ่ายค่าเล่าเรียนค่ะ รัฐบาลออกให้ทุกอย่าง ส่วนถ้าครอบครัวไหนเลือกให้เด็กนะคะ เรียนที่โรงเรียนเอกชน ก็ต้องรับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆค่ะเห็นสัญญาณไหมคะ กระพริบไฟด้านขวาค่ะ จอดรับนักเรียนอีกหลังหนึ่งแล้วค่ะ แล้วให้เพื่อนๆสังเกตซ้ายมือนะคะ เดี๋ยวเขาจะมีป้าย ที่เมื่อกี้เราเห็นรถนักเรียนนะคะ จอดชิดด้านขวานะคะ ก็คือคนขับกำลังหาพื้นที่ยูเทิร์นกลับค่ะ เพราะตรงจุดนั้นคือจุดสิ้นสุดของแต่ละชุมชนค่ะ ชุมชนที่อ้อยอยู่นั้นเขาจะเรียกว่า Brown County ค่ะ เราจะไม่ข้ามเขตของแต่ละชุมชนนะคะ อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับพื้นที่ของโรงเรียนด้วยค่ะ นั่นคือสาเหตุว่าทำไมคนขับรถนักเรียนถึงชิดขวาเพื่อที่จะยูเทิร์นกลับค่ะ แล้วก็มุ่งหน้าพาเด็กนักเรียนไปโรงเรียนค่ะ เริ่มเรียนนะคะ ก็ประมาณแปดโมงครึ่งค่ะ อันนี้ก็คือของฝากยามเช้านะคะ จาก America มีความสุขทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ